ครับสำหรับคราวนี้เรามาลอง ดูที่ตัวจริงกันเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าตอนที่เรา จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าใช้งานเนี่ย ทำยังไงนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มเมนูทางด้านขวามือสุดคือปุ่มเซตเนี่ยนะครับ กดปุ่มนี้ กดค้างไว้เลยนะครับ เราก็จะเข้าสู่ หน้าจอที่เป็นตัวเมนูแล้วก็ใช้ปุ่ม up down เนี่ยครับปรับเลื่อนขึ้นมาได้นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ กดมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบ เมนูที่ชื่อว่า Analog Out Analog Out หรือ Analog ศูนย์ที่เห็นเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็คือ Analog Out นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ กดเซตเข้าไปครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับ มีสอง Output นะครับ Output ที่ หนึ่ง และ Output ที่ สอง เราจะเซต Output ไหนเราก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้ใช้ Up Down เลือกมา โอเค เราจะใช้ Output แรกก่อนนะครับ คือ Output ที่ หนึ่ง ปุ่มนี้ เรากดปุ่มเซตเข้าไปครับ ตรงนี้คือ Output ที่เราจะเลือกใช้งานนะครับ เราอยากจะใช้เป็น สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอม หรือเราอยากจะปรับเราก็กดเซตเข้าไปนะครับ ให้มันกระพริบแบบนี้ เราก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับ เป็น กระแสหรือเป็นแรงดันนะครับ อย่างเคสนี้เป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับได้ค่าที่ต้องการกดเซตครับ จากนั้นเราก็เลื่อน ตัวนี้จะเป็น Analog Parameter แล้วนะครับ Analog Parameter ก็คือ ค่าที่จะถูกนำมาสร้างเป็นสัญญาณ Analog Output นะครับ ตัวนี้เป็น Summation ของ Power นะครับ เป็นค่าของ Power รวม นะใช้ค่านี้ตามนี้ไปก่อนนะครับ หรือจะเปลี่ยนก็กด Set แล้วก็ปรับเปลี่ยน Parameter ไป ตรงนี้นะครับคือค่าของ High Scale ก็คือค่านี้นะครับ ค่าสูงสุด เนี่ยค่าสูงสุด นะตรงนี้นะครับ ผมจะ ใส่เป็นอ่ะถ้าลองดูตามหน่วยนี้ของเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดสองเก้าหก เมกะวัตต์ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบหก นี้หน่วยเป็นกิโลวัตต์นะฮะหน่วยเป็นกิโลวัตต์โอเค อ่ะ แล้วก็ถัดไปครับ ทางด้าน low นะครับสมมติสเกลก็คือ ลบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก หน่วยเดียวกันคือกิโลวัตต์เนี่ยหน่วยเป็นกิโลวัตต์นะครับ โอเค เราจะลองแค่ นี้ก่อนนะครับ เราลองแค่ตรงนี้ก่อน ก็คือเรารู้แล้วว่า ตรงนี้สิ่งที่เราต้องปรับอีกอันนึงก็คือค่าของ minimum ใช่ไหมครับ ตัว maximum ถูกแล้วคือ ยี่สิบ minimum คือ สี่ นี่คือสิ่งที่เราถ้าจะเอาตารางตรงนี้ไปใช้แล้วครับ เราก็ใช้ ค่า input นะครับที่เป็นค่า max เท่าไหร่ก็คือค่า high นะครับ ค่า low ก็คือค่า minimum ตรงนี้นะครับสองอันใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นตัว analog output สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมก็ใส่ข้างบนเป็น ยี่สิบ ข้างล่างเป็น สี่ นี่เป็นต้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ สามารถออกจาก ชุดนี้ได้นะครับ จะกด escape ออกมาก็ได้ครับ escape แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะถอยมาเรื่อยๆนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ นะ เนื่องจากตัวนี้เรา ไม่ได้แก้อะไร มันก็เลยไม่ได้ถามว่า เราจะเซฟหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการแก้ไขเนี่ยตอนตอนที่เรากดมาจนถึง ตัวหน้าจอออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับ มันจะจะถามว่าให้เราเซฟหรือเปล่า เราก็ตอบเซฟไปแค่นั้นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ เนื่องจากเราดู summation ของตัว ผมกดมาที่ตัว P ตรงนี้นะครับ ดูค่าของวัตต์รวมตอนนี้ ครับ ตอนนี้ค่าวัตต์รวมเป็น เป็นศูนย์นะครับ ผมจะก็ใส่ค่าที่วัดตอนนี้เป็นศูนย์ โอเค สัญญาณอนาล็อกที่ได้จะอยู่ที่ สิบสอง มิลลิแอมครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าเราใช้ input minimum ในช่วงที่เป็น ช่วงต่ำสุดเนี่ยเป็นค่าลบ มันเท่ากันนะครับกับช่วงข้างบวก เพราะฉะนั้นครึ่งสเกลของตัว ด้านลบไปสู่ด้านบวกเนี่ย ของ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมครึ่งหนึ่งก็คือ สิบสอง มิลลิแอม นะก็คือ สิบสอง มิลลิแอมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราวัด ตอนนี้ผมต่อ ขั้วนี้นะครับ ขาหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ ขาสามเป็น current output อันนี้เราก็เปิดมิเตอร์ขึ้นมา ใช่ครับ นี่คือตัวที่เป็นตัวกระแสที่ ได้ออกมานะครับ ค่าอาจจะ ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นมิเตอร์ในการ calibrate ก็ก็ค่าก็ต้องใกล้เคียงกันนะครับกับ สิบสอง มิลลิแอมป์นะก็ได้ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็จะได้เป็นค่าตรงนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่ไม่มีโหลดนะครับ มันก็จะได้ค่าของ วัตต์ รวมนะตอนนี้ที่แสดงที่วัดได้ก็เป็นศูนย์ก็คือค่าครึ่งสเกลนะครับ ครึ่งสเกลของตัวนี้เห็นไหมครับ ที่ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นจากลบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ไปที่ศูนย์แล้วก็ไปที่ด้านบวก เพราะฉะนั้นศูนย์ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ scale output สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมก็คือ สิบสอง มิลลิแอม นี่ค่าถูกต้องก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ ถ้าเคสอย่างอันนี้นะครับ อย่างเคสนี้เนี่ยเรา ตั้งไว้ที่ หนึ่งพั พันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์นะครับ ถ้าสมมุติว่าหน่วยในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยนะครับ อาจจะแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์ เราจะดูว่าผลลัพธ์ในการเปลี่ยน output จะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่จะขยับเนี่ย มันไปไกลมากเลย เนื่องจากว่า หนึ่งร้อย วัตต์ ถ้าเทียบกับสเกลที่เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์เนี่ยมันหน่วยมันหน่วยมันใหญ่มากนะครับในหน่วยทางด้านบนเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นแค่เล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะ ส่งผลให้เรา มองไม่เห็นเรื่องของตัว ของการเปลี่ยนแปลงค่าในที่เป็นตัวกระแสตรงนี้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าค่าที่จะ measure ตรงนี้มีค่าเยอะนะครับอ่าโอเคอย่างเช่น ค่ามัน match กับตัวที่เรากำลังวัดตั้ง min max ไว้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะช่วงอ่า สมมุติว่าตั้งแต่มีค่า สิบ กิโลวัตต์เห็นไหมครับ พอเริ่มเป็น สิบ กิโลวัตต์เนี่ยเริ่มเราก็เริ่มเห็นค่าตรงนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้น นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดศูนย์หก เริ่มเป็น ยี่สิบ เนี่ยก็จะค่าตรงนี้ก็ขยับขึ้น เราก็จะเห็น เห็นตรงนี้ได้ ชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่พยายามจะสื่อก็คือว่าสเกลตรงนี้แหละครับ มันจะมีความสำคัญกับ ตัว สัญญาณ Analog Output ที่เราใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าสเกลเราตั้งเผื่อไว้ เยอะนะครับ แต่ค่าจริงที่ใช้เนี่ยใช้น้อย อย่างที่บอกเมื่อกี้ อย่างถ้าเป็นแค่ร้อย ร้อยวัตต์เนี่ย แล้วเราไปตั้งใช้สเกลที่ไม่ match กันเนี่ย ค่ามันก็อาจจะดูว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนน้อยมากเลยนะ ตรงนี้ก็คือจุดที่ จะต้องสร้างตั้งให้มีความสัมพันธ์กับ สิ่งที่เราใช้งานนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลอง ลองปรับตามตาม โจทย์ของเขาดูบ้างนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมาเป็น แรงดันที่ ใช้พารามิเตอร์ของ วี แอล เอ็น หนึ่ง ดูบ้าง เพื่อที่ว่าตอนนี้เราต่อ ต่อไฟขั้วที่เป็น Input ให้กับลายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ดูช่วง เก้าสิบถึงสามร้อย อ่ะลองเซตตามเขาดูตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่า ค่ามันจะสอดคล้องเป็นไปตาม ที่แจ้งไว้แบบนี้จริงหรือไม่นะครับเรามาดูกัน เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็เข้าสู่ โหมดการเซตค่านะครับ ไปที่ Analog Output กดเซตเข้าไป ตัวนี้คือ Analog ช่องที่หนึ่ง กดเซตเข้าไป สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ถูกต้องแล้วผ่านไปนะครับ ค่าของพารามิเตอร์ตรงนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็น เป็น วี แอล นะครับ เป็นกระแสเป็น line to line นะครับอ่ะ วี แอล เอ็น หนึ่ง ตรงนี้นะครับ วี แอล เอ็น หนึ่ง ได้ค่าแล้วถูกต้องกดเซตไปครับ ตัวนี้จะ high scale อยู่ที่ สี่ร้อย เอาตามตามตัวอย่างแล้วกันนะครับให้ตรงกัน สามร้อย โอเค low scale อยู่ที่ เก้าสิบ ขยับตรงนี้ไปเป็น เก้าสิบ แล้วก็กดเซตไปครับ โอเคนะครับ ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ พารามิเตอร์ วี แอล เอ็น หนึ่ง High Scale ที่ สามร้อย อ่า Low Scale ที่ เก้าสิบ อ่าถูกต้องแล้วนะครับ กด back ออกมาครับ กดออกมาเรื่อยๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะถามและ save หรือเปล่านะครับตอบ yes ไปครับ แล้วก็กด set นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดู แรงดันของเรากันบ้างนะครับ แรงดันของเราขณะนี้อยู่ที่ สองสามสามจุดสี่ นะประมาณสองสามสามนะครับ สองสามสาม ขอเปลี่ยนสเกลตรงนี้ก่อนให้ถูกต้องก่อนนะครับสามร้อยเก้าสิบ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ ค่าที่วัดคือ สองสามสาม จุดสอง นะครับ กระแสที่วัดได้เห็นไหมครับ สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับนะก็จะประมาณ สิบสี่จุดเก้า นะครับ สี่จุดเก้า ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้ ทำสเกลไว้นะครับตัวนี้จะต้องเป็นโวลต์นะครับเป็นโวลต์ หน่วยสเกลตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโวลต์เพื่อวัด ค่าของแรงดัน ลายที่หนึ่งนะครับ สังเกตดูครับว่ามันก็จะสอดคล้องกันแบบนี้นะครับแบบนี้คือค่าที่ จะปรากฏออกมาในส่วนของ Analog Output นะครับ